แจ๊บเพราะเป็นกระใส
จิบจิบเจ็บเจ็บแต่ว่ากินไปหลายขวดแล้วค่ะเบียร์
<laughs> เอามันหลายยี่ห้อนะสู่เพบอกอยากซื้อทั้งเบียร์ทั้งลีโอเออเสือลีโออืมสิงสปายข้อยก็ซิมหมดตัวมันแซ่บเนาะ มันกับพ่อมูมันกับมวนเออกินบ่ได้ผิดบ่ได้พานไป เออกินเพราะเป็นกระใสข่อยบ่กินถ้าข่อยบ่ดื่มบ่หยังสิมันก็ไปน้ำหมู่บ่ได้เด้มันก็ต้องม่วนไปนำกัน
ตอนนี้กำลังมาร์กมือนะคะ
ผู้ลางคนเล่นจะว่าเล็บเปื่อยสมน้ำหน้าอยู่
เปื่อยจริงๆค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะหนึ่งสองสาม บ่ได้ละมันแข็งละ นี่ไง แข็งละค่ะเล็บแข็งละ ตอนนี้ก็กำลังมาร์กมือนะคะให้มือเนี่ยดูชุ่มชื่น ชุ่มชื่น
สวัสดีคุณย่าปานีนะคะ สวัสดีคุณยายปานีนะคะคุณยาย จะได้เดี๋ยว เอ่อแกงมะหมี่ <laughs> เพิ่นเป็นอนุญาตให้เฮากินเองอะก็มาว่าให้เฮาอืม โน <laughs> Let's go please stand up
No. You มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
<laughs> มันที่นอนฉันนะของเธออยู่บนหัวฉันโน่น มึงพี่น้องเป็นได กูนะสำบายแห้งแต่ละครั้ง โอ้ยคักบ่ อืมป่านว่าเขาเป็นหมอนข้างได้ยะ <laughs> พรุ่งนี้นะคะอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อจ้าน้องคอปเตอร์นะคะแล้วก็อีหลากะสิเพิ่มเพลงก่อนต่อก่อนเตยโน่นนี่นั่นเอ
นั่นนี่โน่นแล้วก็โน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นแล้วก็โน่นนี่นี่
อ โน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น นี่เราเอาไว้แค่สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีพอนะ
เกินแล้ว เกินแล้ว
ไม่ยังไม่เกิน
เกินแล้ว
มันเย็นหน้าดีเนาะ แผ่นมาสก์หน้านะคะทุกคนเราใช้เราใช้แผ่นมาสก์หน้านะคะของอืม ของต่างประเทศเลยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะแล้วก็
ไม่ประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านของเราก็คือกัมพูชา
เพราะว่าเราเหมามานะคะห้าสิบแผ่นต่อยี่สิบบาทนะคะเราก็เลยใช้ พ่อจ๋าปอมพ่อจ๋าอำพ่อจ๋ากลับบ้านนะคะไปดูบ้านใหม่นะคะแล้วก็พายุเข้านะคะ ร้านคุณ แม่โน้ตของอีหลาก็พังทลายนะคะด้วยพายุฝนนะคะทุกคน
แม่นุช เสียงเป็นไร
นะ
เสียงเป็นไร
เหรอ
เสียงเป็นไร
ก็เสียงเบา เสียงแบ๊วไงเธอทำเป็นหรือเปล่าเสียงแบ๊วอะ
ทำไม่เป็น
ไม่นะเราต้องแบบว่าใช่ไหม จริงๆแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนเสียงแบบ แก่อะไรมากมายนะจริงๆเสียงเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ Yeah. <laughs> มันคือป่าหายใจเสีย อืมพ่อจ๋าคง คิดฮอดอีหละอีเหี่ยวอีหละเมื่อกี้เขาคุยกันกับพ่อจ๋าเขาแล้วค่ะ เขาแชทหากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คิดเออตอนนี้คิดว่ามาถึงนะคะนางก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะก็นางก็ซอยมาม่าก่อนเลยค่ะ อืม
อาบน้ำก่อนไงแล้วก็มาโซยมาม่า
อืม
พูดให้ครบ
<coughs> จะถามว่าไม่อาบ เป็นแค่หรือไม่คะ
แปรงแล้วค่ะ แต่ก็เหลืองเหมือนเดิม
คือสีเหลือง แปลงคือสีเหลืองสามมือแปลงที่หนึ่งอ่ะ
หน้าเริ่มใสขึ้นมาแล้วค่ะแม่แม่ดูค่ะเนี่ย อามีอยากได้ทิชชู่เปียก
แต่ไม่อย่าง
ขอ
อาฟ้าแม่ห้องหกก็ไม่ได้มาพอสิบนาทีอยู่
ไม่ ไม่ไม่ใช่จะเอามาเช็ดมือ หมูเฮาไทยเราควรไปอยู่โนลาติสตีพัน
ไปเลย
พัน
เราก็อยากอ่านข้อความนะคะแต่ว่าเราขอบคุณหัวใจนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถอ่านได้เพราะเราไม่ได้ใส่แว่นตา นี่แหละก็ มึง
นี่ดูนะ
หน้าเร่ต้องมาสหน้าแล้ว
ไปเล่นน้ำมาตากแดด หน้าใหม่
บ่ขึ้นจะเคลียร์
สิว่าไข่ทีละ
ไข่แล้ว
นั่น
เสียงมือ
เอาออกมาหลาย เปลี่ยน นี่นะคะเราก็ขอบคุณผ้าเปียกเออเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณากันผ้าเปียกเอ่อมีเขาเรียกอะไรวะ เก้าสิบเก้านะคะจากคุณแม่หลิวนะคะแม่หลิวที่ดัง
ขึ้นมา
หน้าขาวเนียนมากเลยค่ะ
สิขึ้นมาละ สิขึ้นมาละนาใหม่นะ
ไม่น่ารอด
หนาจากสิขึ้นเมื่อคืนค่ะ
พักแรมวันที่สองนะคะวันนี้น่าจะนอนสลบ
สบาย
น่าจะนอนแซบนอนหลบนะคะ
เสพจนถึงหกโมงเช้ามื้ออื่น
เพราะว่าไปเล่นน้ำมาทั้งวันเลยค่ะ
น่าจะถึงหกโมงแลงของมื้อมื้ออื่น
ไม่ได้หรอกมันนอนถ้าฝนตก
เหรอ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ถ้าฝนตกพรุ่งนี้ได้
ได้ ตกแค่ตอนกลางเว้นเดี๋ยวยังมาตกกลางคืนเดี๋ยวคนหัก
ก็มีพี่มามาสัมภาษณ์เรานะคะว่าเราไปเล่นน้ำเราเป็นยังไงบ้างนะคะเอ่อ
มาไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าของวันนี้จนถึง
ใช่ค่ะ เราตั้งใจเล่นมากเลยค่ะ
ลากจังไดก็ยังบ่ปิดมันบ่มีแบตเลยปิดไว้
<laughs> อืม
กล่องยังก่อน
อืม
พี่ตังโอไปพี่ตังโอจำว่าไหน
จำว่าได้เพราะว่าหนูท่าหนาเขียว
ไฟมันดับบ่มันบ่มีอันนี้ไฟ ไฟมันมา
เรียก
โมงเลย
เรียกแม่สิแม่ตั้งโอ
ทำไมถึงก็เรียกแม่
เป็นเพื่อนแม่แล้วเหรอ
เหรอ
เป็นเพื่อน
แฝงอยู่จ้าบ่หยอกหลานซื่อ
อิหยัง
ๆค่ะ เราแปรงฟันอยู่นะคะทุกคนเราแค่ เอ่อล้อเล่นแล้วก็หยอกหยอกเฉยๆนะคะเราแปรงฟันแล้วก็เราน้ำมีน้ำยาบ้วนปากด้วยนะคะทุกคน
ลองไปแล้ว
ดิฉันว่าดิฉันหน้าไม่ตึงหรอกค่ะดิฉันเบ้าหลาย
คือว่า บ่ บ่แตกกว่าเก่า
จ้ะ เนี่ยพอล้างออกนะคะมือก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะคอลลาเจน เอ่อ โลชั่นทองตัวนี้ดีจริงนะคะสามารถมาร์กมือให้เป็นอมชมพูก็ได้นะคะ
ล่ม
นี่มาร์กตรงข้อศอกหรือว่าหัวเข่าก็ได้นะคะทุกคน เยี่ยม
ฮะ
ด้วยเหรอ
บ่ปิดอีกจังหยัง
ตายแล้ว โทรศัพท์ฉัน
เอาออกเถอะฉันหอมหวย
ฮะ
มีต้องเตือนหลานอ๋อ
มันคือสิเข้า
ว่าเฮาเอาหยอกเลยสิ
เราหยอกซื่อๆจะแม่แม่อย่าอินเด้อ อีหลาเราหยอกซื่อๆ
อีหลาแปลง
อีหลาแปลงอยู่ อามีหนูเอาออกแล้ว
อ่ะเอาเอาออกไว้เถอะ